สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YoYoChannel นะครับ วันนี้ก็ ว่างนะครับ ก็เลยจะมาทำ ปืนยิงหนังสติ๊กนะครับ ด้วย กระบอกเหล็กนะครับ จะเป็นกระบอกเล็กนิดนึงนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูตอนทำ สักนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวขอทำสักครู่นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวทำเสร็จให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่าทำยังไง แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปสักครู่นะครับ โอเค ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ได้มาถึงจุดตรงนี้แล้ว เราจะหยอดกาวตาช้างไว้นิดนึงนะครับ หยอดตรงรูนี้ให้ไว้นิดนึง เพื่อมันจะได้ ติดรูง่ายๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวไปรอดูตอนต่อไปครับ ตอนนี้ก็ได้ใกล้เคียงแล้ว โอเค เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ว่าจะเสร็จไหมวันนี้ โอเค เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ทำเกือบสำเร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็ประมาณนี้นะครับ เราจะทำแบบประมาณนี้ จะทำแบบเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ไม่ชอบใช้ไม้นะครับ เพราะว่าไม้มันเปียกน้ำนะครับ <laughs> เราเล่น นี่นะครับ YoYoChannel จะทำด้ามมาออกมาตรงนี้นะครับ ทำด้ามถือมานะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จับ จะเป็นไกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปิดตรงนี้ไว้นะครับ ตรงนี้เอาสปริงมายัดไว้ในรูนะครับ ยัดไว้ในรูนี้นะครับ สปริง เวลาจะยิงแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ไกมันก็จะขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็ให้มันเกี่ยวแค่นิดเดียวพอ มันต้องให้เข้าเยอะ แล้วเวลาเราดึงมาปุ๊บมันจะ นี่ได้นะครับ โอเค โป๊ะ โป๊ะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำด้ามมาตรงนี้นะครับ ยื่นออกมา จับแบบนี้ ทำแบบเฉียงเฉียง ดีไหมครับหรือว่าจะทำแบบอย่างนี้ดี ตรงๆอย่างนี้ก็ได้ ทำแบบตรงๆน่าจะดีกว่านะครับจะทำแบบตรงๆไปเลย หรือจะจับอย่างนี้ยิงก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเล็งตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวชิน่าจะทำเป็น magazine ตรงนี้นะครับ ทำเป็น magazine ใช้ได้มันจะได้ใส่กระสุนได้เยอะๆนะครับเวลาเรายิงเราก็จะดึงล็อกตรงนี้ชักเอาเลยนะครับ แบบ auto นะครับยิงเอายิงเอายิงเอาเลยนะครับ ไม่ต้องขึ้นลูกนะครับ โอเคเดี๋ยวมา ดูตอนที่เสร็จดีกว่านะครับเดี๋ยวมาพบกันตอนที่เสร็จเลยดีกว่า เดี๋ยวชิน่าจะทำตรงนี้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวจะมาถ่ายเพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะครับว่า ยังไงต่อนะครับโอเค เดี๋ยวไปพบกันตอนที่2ครับ โอเคครับเพื่อนๆมาอธิบาย บอกคร่าวๆนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นปืนหนังสติ๊กนะครับ ปืนหนังสติ๊กแบบอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆ แบบโหลดลูกอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ มันย้อนแสงสักย้อนแสงหรือเปล่าครับ โอเคนะครับนี่นะครับ การใช้งานนะครับก็ ชักนะครับ ชักปุ๊บตัวนี้มันจะดีดลูกลงมานะครับ มันจะชนตรงนี้แล้วดีดลูกลงมา ตรงนี้ใส่ไกนะครับไกก็มีแล้วยังไม่ใส่นะครับ แบบนี้นะครับชัก ยิงชักยิงชักยิงนะครับ โอเคใส่ยางยืดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำกั้นตรงนี้ ไม่ต้องใส่ดีกว่านะแบบนี้แหละดูเท่ดี <coughs> กลัวมันหักง่ายนะครับ ไม่น่าจะหักหรอกมั้ง โอเคเวลาใส่ลูกนะครับเพื่อนๆ ใส่ลูกเข้าไปข้างบนนะ ปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ เวลาโหลดลูกยิงนะครับลูกมันก็จะตกมาข้างล่างนะครับแบบนี้ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวสักครู่ แข็ง มันแข็งนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ โป๊ะ แล้วก็ นี่ครับลูกตกลงไปแล้วนะครับ กลับไปคืนก็ ดึงตรงนี้กลับนะครับ ดึงตรงนี้กลับ ลูกก็ตกลงมาข้างล่างคืน ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว อีกสักนิดหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาลองยิงกันดูว่ามัน จะแม่นจะแรงขนาดไหนนะครับความแม่นก็ไม่ค่อยแม่นนะครับแต่ว่า ความแรงก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปพบกันตอนนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YoYoChannel นะครับ วันนี้เราก็ทำปืนหนังสติ๊กนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ความสูงก็ประมาณนี้นะครับ ความสูง ความยาว โอเคเห็นไหมครับ โอเคตรงนี้ที่ใส่กระสุนนะครับ มันเป็น ปืนแบบอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆอัตโนมัตินะครับเราทำมาเป็นอัตโนมัตินะครับใส่ลูกเหล็กนะครับเพื่อนๆใส่ลูกเหล็ก เราจะใส่ลูกเข้าไปในรูนี้นะครับใส่มันเต็มนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย เอาร่วง ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งเริ่มทำนะครับคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เสียดายไม่มีคนถ่ายให้นะครับแต่ว่าถ้าถ่ายก็ใช้เวลานานนะครับแต่ว่าเรือ Channel ก็เลยตัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูตอนทำเสร็จเลย ดีกว่านะครับ ปืน ลูกเหล็กนะครับอัตโนมัตินะครับ ใส่ลูกได้ประมาณ20นัดนะครับ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ โอเค ใส่ไปเลย20นัด ก็8 9 20นะครับ20นัดนะ โอเค20นัดนะครับไหนมองเห็นไหมโอเค20นัดนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับลูกอยู่เต็มมานี่เลยนะครับ โอเค การยิงก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราจะโหลดลูกแบบนี้นะครับชักเอา นะครับ ชักแล้วก็ยิงเลยนะครับเวลาชักปุ๊บลูกมันก็จะตกลงไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะให้เพื่อนดูนะครับ โอเคสักครู่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลูกมันก็อยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆลูกมันก็อยู่นี่ เราจะชักมาปุ๊บลูกมันก็ขึ้นลำนะครับ แล้วเราก็ยิงได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวฉันน่าจะตัดคลิปตอนยิงเป้าให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวไปตั้งเป้าก่อนสักครู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆกลิ่นอะไรวะ น่าจะไก่ตายนะครับเหม็นเหม็นนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เราจะยิงลูก ขวดพวกนั้นนะครับระยะก็ประมาณ เดินดูประมาณ19นะครับ เดินดูประมาณ19นะครับ 2 3 ประมาณ90นะครับ โอเคประมาณ19นะ โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองยิงดูนะครับ โอเคเราจะยิงขวด ไอ นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะ ซูมไปนิดนึงนะครับ ซูมกล้องไปนิดนึงให้มันใกล้ๆนะครับ มันไม่ได้ใกล้นะครับมันไกลนะครับแต่ว่าเราซูมไปนะครับ เห็นไหมครับ ซูมไปให้มันเห็นใกล้ๆนะครับเพื่อนๆ ซูมให้เห็นใกล้ๆนะครับมันไม่ใช่ใกล้ๆนะครับเนี่ย เดินไปตั้งไม่รู้กี่ก้าวนะครับ ประมาณ19นะครับ แต่ว่าจะซูมดูนะครับว่ามันจะโดนไหม โอเค ซูมดูให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ โอเคลองยิงไกลๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะ นี่กันนะครับโอเค แบบนี้นะครับแล้วก็ดึงชักไกโอเคเราจะยิงกระป๋องสเปรย์ก่อนนะครับ โอ้ เฉียดนิดนึงครับเพื่อนๆเอาใหม่ ลองดูใหม่ มันอาจจะเป็นกับฝีมือผม มันไม่แม่นนะครับ เนี่ย เอาใหม่นะครับเพื่อนๆ นิ่งๆนะครับมือไม่ค่อยนิ่ง โอ้โดนนะครับ โดนนะครับ เป็นกับฝีมือด้วยนะครับไม่ใช่กับ อันนี้หรอก ฝีมือผมไม่ค่อยได้ ฝีมือไม่ค่อยได้นะครับความแม่นก็ ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ความถี่ในการยิงสูงนะครับสามารถยิงได้ต่อเนื่องนะครับไม่จำกัดเลยนะครับ จนกว่าลูกจะหมด จนกว่าลูกจะหมดแม็กนะครับสามารถยิงได้ตลอดนะครับจนกระสุนหมดนะครับ ความถี่ในการยิงสูงความแม่นอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ความถี่สูงนะครับโอเค ไปกันต่อนะครับ ระวังโดนมือด้วยนะครับ โอเค <coughs> โอเคนะครับ ความถี่ในการยิงสูงนะครับ นะครับลูกก็เข้าลำแล้ว การยิงก็ง่ายนะครับชักยิงชักยิงเลยนะครับเพื่อน เอาไว้เป็นเล่นแก้เครียดก็ได้นะครับเพื่อนๆ <coughs> อันนี้นะครับ YoYoChannel ไม่ได้ทำขายนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้จริงๆนะครับ YoYoChannel จะ ลงทุนทำทั้งหมดนี้ก็ประมาณ กระบอก 2 อันนะครับประมาณ600แล้วก็ทุกเชื่อมหมดไปครึ่งโหล ยางยืดหนังกระติก แล้วก็พวกนี้ สปริงก็หาอีกนะครับ หินใบหินเจียหมดประมาณ10 อันนะครับรวมๆไปก็ โอ้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ค่าสีมือด้วยนะครับ ค่าไฟค่าอะไรตกไปก็เยอะนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับ YoYoChannel ขายอยู่อันละ 4,000 บาทนะครับ อันนี้ขาย 4,000 บาทนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้ YoYoChannel จะ ดูนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้จริงๆถ้าไม่ได้มาทำขายนะครับให้ดูเฉยๆนะครับ ระบบชัก นี่นะครับไม่ได้ทำสวยมากนะครับเพื่อนๆทำให้มันยิงได้นะครับ ทำให้มันยิงได้ใช้ได้จริงนะครับ นี่นะครับ แบบเหล็กอย่างนี้มันดีอย่างนะครับมัน ไม่บุบสลายง่ายนะครับโอเคเราจะมาลองยิง ขวดดูนะครับมันแตกไหมโอเคระวังมือนะครับเวลายิงนะครับ โอ้โห แตกนะครับเพื่อนๆลองซูมไปดู ไหนวะ ครับเพื่อนๆแตกเลย แตกเลยนะครับเดี๋ยวยิงต่อนะครับ ยิงให้มันแตกไปเลย ความแม่นนะครับมันอยู่ที่ความแม่นด้วยนะ ผมยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ เอา ไม่โดนนะครับ แล้วโลกไม่ลงนะครับเมื่อกี้ มันนะครับมันมาก โอ้โหมันมากนะครับ โอเค วันนี้เรายิงลูกไปก็ เกือบหมดนะครับ เหลือลูกอยู่หนึ่งอันนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวจะลองยิงต้นมะม่วงดูนะครับ โอเคนะครับ ว่าต้นมะม่วงมันจะติดไหม โอเคนะครับเดี๋ยวจะซูมกลับมานะครับ ไกลพอสมควรนะครับ โอเค จะยิงจากข้างบนนะครับ โอเค จบนะครับ ลูกหมดแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะขนาดไหนนะครับ โอ เคครับเดี๋ยวขอจัดกล้องหน่อย โอเคกล้องเบอร์เช็ดหน้ากล้องหน่อย โอเคครับ ก็ต้นไม้ก็ พอได้นะครับต้นไม้ อันนี้อยู่ โอเค เดี๋ยวมาดู พวกขวดด่างนะครับ โอเคครับ ขวดก็แตกกระจายเลยนะครับ นี่นะครับ โดนไป3 นัดนะครับขวดไม่เหลือเลย แตกหมด โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาขวดทิ้งไว้ข้างฝั่งนู้นนะครับ โอเคกระป๋องนี้ก็ โดนไปนะครับ โดนยิงโดนตรงนี้ นี่ก็โอ้โหยับเยินเลยนะครับโป๊ะมา ตอนแรกไม่โดนนะครับเพราะว่า เรายังไม่รู้ว่าลูกไปทางไหนนะครับ ยังไม่รู้ว่าลูกไปทางไหน เลยยิงดูนะครับมั่วๆ แต่ก็เข้านะครับ หากระสุนต่อนะฮะกระสุนไปไหนหมด เดี๋ยวจะลองยิงอีกสักนัดหนึ่ง <coughs> ที่เราใส่กระสุนไป20 นัดนะเกลี้ยงเลยนะครับ <laughs> แป๊บเดียวนะครับชักยิงชักยิงมันมากเลยนะครับเพื่อนๆ <coughs> โอเค ไม่มีกระสุนเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ ดูวิธีการทำงานของมันสักหน่อยนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะตัดคลิปไป โอเคเดี๋ยวมองเห็นชัดไหมครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ ที่การทำงานของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นลูกเลื่อนนะครับเอา นี่ก็ ทำแบบบ้านๆนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ใช้ได้งานจริงได้จริงนะครับ ตรงนี้ก็ พัน หนาๆหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กมันจะบาดนะครับมันจะบาด ต้องพันหนาๆนะครับ แถวนี้ก็ไม่เป็นไรครับอะไรก็ได้ตอนนี้ แต่ว่าช่วงตรงนี้เราต้องพันหนาๆนะครับถ้าเราพันเบานะบางๆนะครับยิงได้ไม่กี่นัดก็ขาดนะครับ ก็ไกลก็ ช่วง slope นะครับให้ slope เองงอเยอะสักหน่อยนะครับเวลา มันจะมาเกาะมันจะอยู่นะครับมันไม่ได้อันนี้ สปริงก็ไม่ต้องแข็งมาก ถ้าเราทำช่วง slope ไม่ได้นะครับสปริงต้องใช้แข็งมาก แล้วมันก็จะยากนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้หนาหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวจับสักอันนะครับจนถึงนี่เลยตอนแรก YoYoChannel จะทำตัวจับตรงนี้นะครับ ตอนแรกจะทำตัวจับตรงนี้แล้วก็มัน เกิด มันไม่ถึงนะครับไม่ถึงไกลล็อกไม่ได้นะครับ ไม่ดีดกระสุนนะครับก็เลย ต้องมาทำตรงนี้ใหม่เลยยากนะครับก็เลยตัดสินใจตัดตรงนี้เอาดีกว่าตรงนี้ก็จะได้ไม่ต้องทำใหม่นะครับ โอเค ตัวข้างบนนี้ก็ไม่ได้ทำที่ปิดรูนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยสำคัญ ถ้าเราจะ อยาก ใส่ยางยืดเอามันก็ปิดรูได้เลยนะครับมันไม่สำคัญนะครับถ้าเราใส่มันก็ไปเกะกะนะครับเวลาเราเล็งช่วงนี้นะครับ เล็งช่วงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้มันเสมอกันขนานกันเป็นกับพื้นนะครับ นี่เป็นวัสดุง่ายๆครับทำง่ายๆก็ไม่ค่อยสวยมากนะครับ ขายที่ 4,000 นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ถ้าเพื่อนๆ เอาไปทำเองก็ได้นะครับเป็นแนวทางนะครับไม่ได้ทำขายแต่ถ้าเพื่อนอยากได้จริงๆอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากได้จริงๆก็จะได้ขายให้นะครับ แต่ถ้าจะขายให้ทุกคนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า สินค้า ไม่ได้ทำขายนะครับทำมาให้เพื่อนๆชมเฉยๆนะครับ เป็นเทคนิคเป็น ไปต่อยอดได้นะครับ โอเค ข้างล่างก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ทำสวยมากตอนแรกว่าจะทำแบบนี้ทั้งสองอันนะครับให้มันเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับแต่ว่ามัน ไม่มีเหล็กนะครับไม่ค่อยมีเหล็กนะครับหาเหล็กยากนะครับ ก็ช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับโควิดนะครับหาเหล็กทำยากนะครับไม่ค่อยมีตังค์นะครับโอเค <laughs> พูดง่ายๆเลย แต่ตรงนี้ก็ทำเอา ใบตัดหญ้านะครับมาทำ ตรงนี้เชื่อมให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วเอาน้ำมันหยอดข้างในให้มันลื่นๆนะครับไม่เป็นสนิมง่ายนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับแล้วจะเป็นตัวลูกเลื่อนนะครับ มันจะเลื่อนนะครับ เลื่อนปุ๊บลูกก็ลงไปนะครับแล้วก็ดันกลับมันก็จะดีดลูกที่มันซ้อนกันขึ้นมานะครับมันจะได้ลูกมันจะได้ไม่ติดกันร่วงไปพร้อมกัน 2-3 อันนะครับมันจะร่วงแค่อันเดียว โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่อง YoYoChannel ด้วยนะครับแล้วก็การเล่นเกม stream อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YoYoChannel ด้วยนะครับขออภัยรถเสียงดังนะครับรถผ่านโอเคตอนนี้อยู่หลังบ้านนะครับแต่ยังมีรถอีกนะครับ โอเค ก็เอาไว้ยิงนกนะครับยิงนก ยิงอะไรได้นะครับตอนนี้ในมีป่านะครับแล้วก็ถนนดาด ผ่านนะครับบรรยากาศดีๆนะครับ ถ้าใคร ยังไม่มีแฟนนะครับแนะนำให้มาเอาผมเลยนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ โอเคถ้าได้ก็ดี <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละกันนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับคลิปหน้าYoYoChannelจะทำอะไรนั้นก็ติดตามชมตอนต่อไปนะครับโอเค บ๊ายบาย
What? What the fuck?